สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกเอามาเล่าวันนี้เป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้ว โดยที่เรื่องเนี้ยเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง แล้วก็เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง คุณผู้เล่าบอกว่าต้องขอเท้าความย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยตอนที่ผู้เล่ายังเด็กๆ ซึ่งเขาเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าต้อม ซึ่งต้อมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทมาตั้งแต่จำความได้ เพราะว่าบ้านของคุณผู้เล่ากับต้อมอยู่ในชุมชนเดียวกัน ก็เลยสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งในตอนที่ยังเป็นเด็ก ทั้งสองคนก็เล่นซนไปตามประสา จนในวันหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตของผู้เล่า แล้วก็ของเพื่อนที่ชื่อต้อมไปอย่างสิ้นเชิง คุณผู้เล่าบอกว่าในวันหนึ่งเนี่ยหลังจากเลิกเรียน ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่อากาศร้อนมาก เขาก็เลยชวนต้อมไปเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ซึ่งต้องบอกว่าหมู่บ้านในสมัยก่อนเนี่ยมันก็มักจะมีแหล่งน้ำมีห้วยหนองคลองบึงอะไรให้เด็กๆไปเล่นกัน แล้วด้วยความที่ว่ายน้ำเก่งมาตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยมีความมั่นใจตัวเองมาก ก็ว่ายน้ำไกลออกไป จนไกลแบบชนิดที่ว่าน้ำตรงนั้นน่าจะมิดหัวแล้ว แล้วขาเวลาแกว่งไปเนี่ยก็หาพื้นดินไม่เจอแล้ว ตอนนั้นก็สนุกสนานเล่นกันไปเรื่อยๆ แต่พอเล่นไปเนี่ยอยู่ๆก็ปรากฏว่าคุณผู้เล่ารู้สึกเหนื่อยล้าขึ้นมา แล้วก็เริ่มหมดแรง เหมือนกับว่าจะเป็นตะคริว แต่ก็ไม่ได้เป็น แล้วในตอนนั้นเองเนี่ย อยู่ๆคุณผู้เล่าก็ค่อยๆจมลงไป สิ่งที่จำได้ตอนนั้นก็คือ พยายามว่ายน้ำตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดขึ้นมา แต่ก็เหมือนกับว่าร่างกายกับน้ำเนี่ยมันไม่ตอบสนองกัน มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง พยายามดึงขาของผู้เล่าให้จมลงไปในน้ำ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณผู้เล่าบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สิ้นหวังกับชีวิตมาก คือรู้ได้เลยว่าตัวเองกำลังจะตายแล้ว แต่อยู่ๆเนี่ยต้อมที่เล่นน้ำอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เข้ามาช่วยได้ทัน ต้อมมาช่วยดึงขึ้นจากน้ำแล้วก็ช่วยพยายามลากเข้าฝั่ง แต่ด้วยความตกใจความกลัวอะไรหลายๆอย่างก็เลยทำให้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน แล้วก็ลากเข้ามาอย่างทุลักทุเล จากเหตุการณ์นั้น แม้ว่าจะรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาได้กินน้ำจากอ่างเก็บน้ำตรงนั้นเข้าไปหลายอึก จนต้องไปนอนโรงพยาบาล แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขาเอง แต่ต้อมก็ด้วยเช่นกัน ที่ดื่มน้ำเข้าไปหลายอึก แต่ทว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นคือ ตัวของคุณผู้เล่าเนี่ย กลับไม่เป็นอะไรเลย คือนอนโรงพยาบาลแค่คืนเดียวก็กลับออกมาได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือ เพื่อนที่ว่ายน้ำไปช่วย แล้วพยายามลากคุณผู้เล่าขึ้นมาเนี่ย ก็กลับไม่สบาย เพราะดื่มน้ำสกปรกเข้าไปจำนวนมาก จนหลังจากเหตุการณ์นั้นที่ผ่านเหตุการณ์โกงความตายมาได้ ด้วยนาทีชีวิตของต้อมเนี่ย คุณผู้เล่าก็เลยกลายเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกไปเลย คือมักจะเห็นได้กลิ่น หรือได้ยินเสียงของสิ่งลี้ลับอยู่เป็นประจำ ทำให้หลังจากนั้นเนี่ย เขาเลยบอกว่า เขาใช้ชีวิตได้ลำบากมากๆส่วนต้อมเองที่ ต้องนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวัน ก็ปรากฏว่า ต้อมติดเชื้อในปอด เพราะว่ามีน้ำเข้าไปในปอดจำนวนมาก แล้วหลังจากวันนั้น ชีวิตของต้อมเปลี่ยนไปเลย คือกลายเป็นคนที่ไม่แข็งแรงอีกเลย จนสุดท้าย หลังจากเหตุการณ์นั้น ครอบครัวของต้อมก็เลย พากันย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง เพื่อที่ จะเอาต้อมเนี่ย ไปรักษาโรงพยาบาลในเมือง ทำให้หลังจากนั้น คุณผู้เล่ากับต้อมก็เลยห่างกันไป จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ได้สักประมาณเกือบเกือบหกปี คุณผู้เล่าก็ได้เข้าไปเรียนต่อชั้นปวช ที่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง แล้วตอนที่ไปเรียนนั้นก็เลย โชคดี ได้พบกับต้อมอีกครั้ง แล้วก็เรียนอยู่ในภาควิชาเดียวกัน พอกลับไปเจอต้อมเนี่ย ด้วยความที่เพื่อนคนนี้ เป็นคนช่วยชีวิตเรามาตั้งแต่แรก ก็เลยไปสนิทกับต้อมอีกครั้ง แล้วก็ไม่เคยลืมว่า คนคนนี้ มีพระคุณอย่างไร ก็เลยเข้าไปขอโทษไปขอบคุณ แล้วก็ไปสนิทด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป จนถึงในวันหนึ่ง น่าจะเป็นช่วงประมาณปีสอง คุณผู้เล่าบอกว่า ในระหว่างที่นอนอยู่ เขาก็ฝันว่า เขาเดินเข้าไปในงานศพงานหนึ่ง ซึ่งเป็นงานศพที่ มีผู้คนร้องไห้มากมาย มีแต่ความเศร้าความหดหู่ แล้วเขาก็มองไปที่ศาลาเนี่ย เขาก็เห็นว่า มันมีโลงศพสีดำอยู่โลงหนึ่ง แล้วโลงนั้นน่ะ ก็มีคนนั่งร้องไห้ล้อมรอบอยู่เต็มไปหมด แล้วเมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆเนี่ย เขาก็เห็นว่า รูปที่หน้าศพศพนั้น เป็นรูปของต้อม ซึ่งเป็นเพื่อนที่มีพระคุณของเขาเอง แล้วในฝันน่ะ เขาก็เห็นว่า มันมีน้ำ เอ่อล้นออกมาจากโลงศพโลงนั้น ด้วยความตกใจ หลังจากนั้นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็หวาดกลัวมาก เพราะความฝันนั้น เขารู้สึกว่า มันเป็นความฝันที่เหมือนจริงมากๆ จนเวลาผ่านมาอีกสองอาทิตย์ ซึ่งในวันนั้น หลังจากเลิกเรียนภาคค่ำ พวกเพื่อนๆในกลุ่มก็นัดกันว่า จะไปหาอะไรกินกันที่ตลาด ซึ่งคุณผู้เล่าเองเนี่ย ก็นั่งรอเพื่อนอยู่ที่โต๊ะหน้าช็อป หน้าห้องเรียนของพวกเขา แล้วก็นั่งคุยกันอยู่แบบนั้น จนสักพัก ก็เห็นว่า มีเพื่อนเดินมาด้วยกันเจ็ดคน ซึ่งเพื่อนทุกคนเนี่ย แม้บางคนจะไม่ได้เรียนอยู่ในภาควิชาเดียวกัน แต่ก็รู้จักกันหมด ก็นั่งมองอยู่แบบนั้น จนเจ็ดคนเนี่ย ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ แต่แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อมองไปเนี่ย มันกลับมีเพื่อนคนหนึ่ง ที่ทำให้มองแล้วต้องขยี้ตา เพราะว่าเมื่อมองไปที่เพื่อนคนนั้นเนี่ย เขามองไม่เห็นใบหน้าของมัน คือ ลักษณะที่เห็นก็คือ ใบหน้าตั้งแต่ตีนผมลงมาเนี่ย จนถึงคาง มันกลับกลายเป็นเงาดำๆคือมองแล้วแบบเฮ้ย ขนลุก นี่มันอะไร แล้วสิ่งที่แปลกก็คือ เพื่อนคนอื่นน่ะ ไม่เห็นแบบที่เราเห็น คือทุกคนเห็นเป็นปกติ ยังเดินคุยกันตามปกติ ตอนนั้นก็เลยพยายามขยี้ตา คิดว่าตัวเองตาฝาด แต่หลังจากที่เดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย คือมันชัดเลยว่า คนคนนั้น ไม่มีหน้าอย่างแน่นอน แล้วอะไรรู้ไหม พอเดินเข้ามาถึง คือดูจากกระเป๋าถือแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือของมันเนี่ย คือมันชัดเลยว่า คนคนนี้ คือไอ้ต้อม ตอนนั้นก็เลยตะโกนออกไปสุดเสียงเลย คือเรียกชื่อไอ้ต้อมเสียงดังเลย เพื่อให้อะไรสักอย่างที่บังหน้ามันอยู่เนี่ย ได้หลุดหายไป แล้วพอตะโกนออกไปแบบนั้น คือเพื่อนทุกคนก็งงกันหมด แล้วใบหน้าของต้อมเนี่ย ก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ หลังจากนั้นก็เลย เล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง ซึ่งเพื่อนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง เพราะด้วยความเหี้ยวของวัยรุ่นตอนนั้น จนเวลาผ่านไปอีกหลายวัน ก็เหมือนว่า เราก็ลืมเรื่องพวกนี้ไปแล้ว จนในวันนั้นเนี่ย ก็มีอยู่วิชาหนึ่ง ที่หลังจากเลิกเรียน ก็จะนั่งรถไปซื้ออุปกรณ์ที่ตลาดกัน โดยที่ผู้เล่าบอกว่า เขาเนี่ย จะซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของต้อมไป วันนั้นต้อมก็ขับไปเรื่อยๆ คุณผู้เล่าก็นั่งซ้อนท้าย แต่หลังจากที่ขับขับไปเนี่ย ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ เขามองไม่เห็นหัวของต้อมซะอย่างนั้น คือ เขาบอกว่า เขามองเนี่ย เห็นแค่คอเสื้อ แล้วก็มองทะลุไปเลย คือหัวของต้อมใส จนมองทะลุไปถึงถนนข้างหน้า ก่อนที่สักพักหนึ่งเนี่ย ภาพหัวของต้อม จะค่อยๆกลับมาปกติ วันนั้นก็เลยคุยกับต้อมจริงจังแล้ว ถึงสิ่งที่เราเห็นแล้วก็สัมผัสได้ ซึ่งต้อมก็เชื่อนะครับ แล้วหลังจากวันนั้น ก็เลยบอกให้ต้อม เลิกขับรถมอเตอร์ไซค์มาเรียนอีก แล้วก็ให้ อย่าพยายามพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยง จนเมื่อเวลาผ่านไปอีก เรื่องมันก็ยังไม่จบ มันมีอยู่วันหนึ่งที่หลังเลิกเรียน พวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เพื่อนหลายๆคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองออกไป ส่วนต้อมเนี่ย ด้วยความที่เราห้าม ไม่ให้มันขี่มอเตอร์ไซค์มาอีก ก็เลยยืนรอรถสองแถวอยู่ จนสักพัก เมื่อรถสองแถวมา ก็เห็นว่าต้อมเดินขึ้นรถสองแถวคันนั้นไป แต่ภาพที่เห็นเนี่ย มันกลับมาอีกแล้ว คือเห็นว่าต้อมนั่งอยู่บนรถสองแถวแบบไม่มีหัว แล้วพอเห็นแบบนั้นน่ะ คือมันรู้สึกแล้วว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับต้อม จนทำให้แบบ จนทำให้เริ่มกลัว จนจากเหตุการณ์นั้น คือมันหลายครั้งแล้ว ซึ่งเราก็เล่าให้ทุกคนฟังตลอด รวมทั้งต้อมเองที่ผมเล่าให้ฟังตลอด ซึ่งมันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ก็พยายามที่ไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยง หรือทำอะไรที่อยู่ใกล้เครื่องมือที่อันตรายมากนัก ส่วนทางพ่อกับแม่ของต้อมเนี่ย ที่ดูจะไม่ชอบผู้เล่าเท่าไหร่ ตั้งแต่เหตุการณ์ตอนเด็กๆ แต่เขาก็รับปากว่า ถ้าสอบเสร็จ ปิดเทอมในครั้งเนี้ย เขาจะให้ต้อมไปบวชเณร จนมาถึงวันสอบ ซึ่งในวันนั้น คุณผู้เล่ากับเพื่อนๆก็เดินอยู่ ก็เดินกันอยู่ที่สนามหน้าอาคารเรียน แล้วก็ไปเห็นเรื่องที่น่าขนลุกอีกครั้ง ซึ่งในวันนั้นเขาบอกว่า เป็นเวลาประมาณสิบโมงเช้า ก็เดินกันมา แดดก็ส่องลงมา แล้วเขามองไปที่พื้นเนี่ย เขาก็เห็นว่าเงาของเพื่อนทุกคนเนี่ย ก็สาดไปบนพื้นปกติ เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม คือเขาเห็นว่าเงาของต้อมเนี่ย มันไม่มีเงาหัวอีกแล้ว ถึงตอนนั้นคือเป็นคือเป็นครั้งที่สี่แล้ว รวมทั้งความฝันเนี่ย ที่ได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดเกี่ยวกับต้อม จนหลังจากสอบเสร็จ ในคืนนั้น เพื่อนๆก็ไปนั่งกินดื่มกินฉลองกัน ที่บ้านของเพื่อนอีกคนหนึ่ง จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืน ที่ทุกคนดื่มกินกันเนี่ย ก็เริ่มเมาได้ที่แล้ว แล้วอยู่ๆในขณะที่นั่งกินอยู่เนี่ย ก็ได้ยินเสียงของต้อม ร้องตะโกนเสียงดังเลย ออกมาจากห้องน้ำในบ้านของเพื่อน พอหลังจากนั้นปุ๊บ ต้อมก็วิ่งออกมา แล้วก็บอกกับทุกคนว่า เฮ้ย มันเชื่อแล้ว มันเชื่อที่ มันเชื่อที่ผมเล่าแล้ว แล้วเมื่อกี้มันมองไม่เห็นหัวของตัวเองในกระจก พอเกิดเหตุการณ์แบบนั้น ทุกคนก็ช็อกกันหมดเลย ก็เลยตัดสินใจกันว่า คืนนี้จะนอนค้างอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนนี้แหละ แล้วด้วยความที่อยู่กันเยอะ น่าจะไม่มีอะไรน่ากลัว วันนั้นทุกคนก็เลยนอนเรียงกันอยู่ชั้นล่าง แล้วถ้าจำไม่ผิด คุณผู้เล่าบอกว่า น่าจะประมาณตีสาม เขารู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา ก็เลยจะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่ก่อนที่จะลุกขึ้นนั้นน่ะ เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนซุบซิบกัน แล้วด้วยความที่ไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ย ก็เลยนอนอยู่แบบนั้น แล้วก็พยายามหลีตา เพื่อจะมองหาต้นตอที่มาของเสียงนั้น แล้วปรากฏว่าหลังจากที่มองไปเนี่ย เขาเห็นมีผู้ชายสองคน คนแรกใส่ชุดสีทอง เหลืองอร่ามไปทั้งตัวเลย ส่วนอีกคนหนึ่ง เป็นผู้ชายร่างสีดำ ที่มืดจนแทบจะมองไม่เห็น แต่ผู้ชายคนนั้นนุ่งโจงกระเบนสีแดง โดยที่ทั้งสองคนยืนคุยกระซิบกันอยู่ คุณผู้เล่าบอกว่า ตอนนั้นเขาตกใจมาก แล้วไม่รู้ว่าร่างทั้งสองตนนี้เป็นใคร แล้วก็จับใจความไม่ค่อยได้ว่าเขาคุยอะไรกัน แต่ที่เขาแน่ใจเลย คือร่างทั้งสองตนนั้น ชี้มือมาที่ต้อมอย่างแน่นอน วันนั้นเมื่อเห็นแบบนั้น เลยไม่เข้าห้องน้ำแล้ว ก็พยายามข่มตาหลับจนถึงเช้า จนเมื่อตอนเช้าตื่นขึ้นมา ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน ส่วนตัวของผู้เล่าเองเนี่ย ก็นั่งรถสองแถวไปกับต้อม แล้วในระหว่างที่นั่งไปก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ต้อมฟัง จนไปถึงบ้านของต้อม เขาก็เลยลง แล้วก็ไปเล่าให้พ่อกับแม่ของต้อมฟังด้วย แต่ถึงตอนนั้นแม้ว่าพ่อกับแม่ของต้อมจะไม่ชอบผู้เล่า แต่เขาก็รับฟังแล้วก็บอกว่า โอเค ไหนๆก็สอบเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวจะพาต้อมไปบวชเลย เดี๋ยววันนี้โกนหัวเข้าวัดเลย เดี๋ยวไปวัดที่อยู่ใกล้บ้านนี่แหละ หลังจากนั้นคุณผู้เล่าก็เลยกลับบ้านมาอาบน้ำแต่งตัว ชวนพ่อกับแม่ว่า เดี๋ยววันเนี้ยต้อมจะบวชเณร เดี๋ยวไปด้วยกันไปร่วมอนุโมทนาบุญ แต่ในระหว่างที่นั่งอยู่กำลังรอพ่อกับแม่อาบน้ำอยู่เนี่ย ก็กลายเป็นว่าอยู่ดีๆมันมีกลิ่นธูปที่แรงมากๆลอยมาปะทะกับจมูก วินาทีนั้นก็คือใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลย ว่าเฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย รับดูได้ถึงสิ่งที่เลวร้ายอีกแล้ว แล้วในขณะที่คิดอยู่นั้นเนี่ย หน้าต่างบานใหญ่ของบ้านที่เปิดเอาไว้ อยู่ดีๆ มันได้ปิดกระแทกเข้ามาเลย คือปิดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ทั้งๆที่ในวันนั้นไม่มีลมพัดไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นก็นั่งตกใจอยู่ในบ้าน แล้วหลังจากนั้นไม่นาน คุณผู้ฟังรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น คือโทรศัพท์บ้านดังขึ้น คุณผู้เล่าก็บอกว่า ใจคอไม่ดีมาก นั่งตัวแข็งเลย ภาวนาคิดว่าไม่อยากให้สิ่งที่คิดเนี่ย มันเกิดขึ้นจริง ตอนนั้นแม่ก็เดินไปรับโทรศัพท์ แล้วทันทีที่รับ แม่ก็ร้องกรีดออกมาเลยด้วยความตกใจ จากสิ่งนั้นก็คือ ปลายสายได้บอกว่า ต้อมเนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้ว ทันทีที่แม่ได้ยินแล้วก็หันมาบอก มันก็เลยทำให้คุณผู้เล่าตกใจมาก เพราะเมื่อกี้ เพิ่งแยกจากกันไม่ถึงชั่วโมง ตอนนั้นก็เลยเอาโทรศัพท์มาคุยเอง โดยที่แม่ของต้อม เล่าให้ฟังทางน้ำตาว่า ในขณะที่กำลังเตรียมของกันอยู่ ต้อมได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป เพราะบอกว่า จะออกไปซื้อมีดโกน ที่ร้านของชำที่อยู่ใกล้ๆบ้าน แต่หลังจากที่ออกไป ต้อมไม่ได้กลับมาอีกเลย คือรถมอเตอร์ไซค์ของต้อมเสียหลัก แล้วก็ตกลงคูน้ำข้างทาง ทำให้ต้อมจมน้ำ แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น เมื่อประมาณ ยี่สิบ นาทีที่แล้ว จากเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ก็เลยทำให้คุณผู้เล่า เอาแต่โทษตัวเอง ที่ไม่ดูแลเพื่อนให้ดีกว่านี้ ทั้งๆที่เหตุการณ์ทั้งหมด มีลางบอกเหตุมาตั้งหลายครั้งแล้ว ตั้ง สี่ถึงห้า ครั้ง แล้วก็ไม่รู้ว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องตอนเด็กหรือไม่ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า ตอนที่คุณผู้เล่าจมน้ำตอนเด็ก ต้อมเนี่ย ได้ช่วยโกงความตายให้ คือไปลากขึ้นมาจากน้ำ ทั้งๆที่จมลงไปแล้ว ทำให้คุณผู้เล่ารอดกลับมา แล้วในวันเนี้ย ตัวของต้อมเองเนี่ย ก็เลยต้องมาเสียชีวิต ด้วยการจมน้ำแทน สรุปสุดท้ายก็คือ ตลอดปิดเทอมนั้น คุณผู้เล่าก็เลยทำการบวชเณร แล้วก็ตั้งใจว่า จะอุทิศส่วนบุญกุศลทั้งหมดให้กับต้อม เพราะสุดท้ายแล้ว นี่คงจะเป็นสิ่งเดียว ที่จะทำให้ต้อมได้ จนมาถึงในปัจจุบัน คุณผู้เล่าก็บอกว่า ทุกวันเนี้ย ก็ยังทำบุญให้ต้อมอยู่เสมอ รวมทั้งแบ่งเงินเดือนบางส่วน ไปให้พ่อกับแม่ของต้อมด้วย แม้ว่าท่านบอกว่า ไม่อยากรับ แต่ก็เป็นความตั้งใจจริงๆ ที่อยากจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการขอโทษ และชดเชยสิ่งที่ท่านเสียไป ด้วยความเต็มใจเสมอ